พามาชมข้าวโพดออกดอกแล้วจ้า ข้าวโพดอาหารสัตว์ สูงสูงเลยค่ะทุกคน สูงท่วมหัวเลย ออกดอกแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะออกฝักเนาะ สูงสูงงามงามเลย สูงสูงงามงามเลยค่ะ ข้าวโพดอาหารสัตว์นี่เขาก็จะเอาไปบดเป็น ผสมเป็นหัวอาหารนะคะ เป็น อาหารสัตว์เช่นสุนัขบ้างอะไรเงี้ย ไก่บ้าง แมวบ้างเนาะ ลมเย็นๆมาเลยจ้าทุกคนวันนี้ ที่ไร่ข้าวโพดนี่นะ อากาศครึ้มนะคะ วันนี้เหมือนเหมือนจะมี หนาวหนาวมาหน่อยหนึ่งนะคะ ดูดูต้นไม้ สูงไม่สูงท่วมหัวเลยนะคะ ดูต้นไม้สูงๆอย่าง ถ่ายไปแบบนี้แบบครึ่งครึ่งครึ่งต้นไม้เลยท่วมหัวเลย งามๆเลยจ้า อายุเขาประมาณสามเดือนนะทุกคนเนาะเก้าสิบวัน เนี่ยเราปลูกมาเกือบสามเดือนเนาะสามเดือน ก็จะเก็บเกี่ยวน่าจะ มกรากุมภา มีนา อ่ะสามเดือน มีนาปลายมีนาก็เก็บ พา มาชมข้าวโพดงามๆ ทุกคนนู่น สูง มองไม่เห็นแล้วทางโน้น ปิดหูตาไว้หมดเลย ทางผ่าน นู้น ปีนี้สวยกว่าปีที่แล้วงามมากเลยทุกคน ต้นใหญ่ ลำต้นเขาใหญ่ ลำต้นเขาใหญ่เขาก็จะฝักใหญ่เนาะ เนี่ยเขาหยอดหยอดเม็ดเดียวเอง เนี่ยหยอดเม็ดเดียว ก็เลยต้นใหญ่ถ้าถ้า ถ้าต้นไหนขึ้นสองนะจะเล็กเนี่ยเล็ก ต้นหนึ่งจะเล็กเนาะเขาน่าจะถอนออกหรือเปล่าไม่รู้ เขาไว้ต้นเดียวเขาก็เลยลำต้นเขาก็ใหญ่ ออกดอกแล้วจ้ะ ดอกปีนี้ทำไมเป็นสีม่วงๆน่าจะเป็นข้าวโพดพันธุ์ม่วงแน่ๆเลย ดอกก็สีม่วงเนาะ สวยๆงามๆเลยจ้า